สวัสดีครับฟูเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเล่น อ่า offlane ให้แล้วกันนะฮะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เอ้ยถามบอกน้องฟูดีลมได้ปะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะ คนสามเขาเขาลมไม่ค่อย เขาลมเป็นแหละแต่แบบเขา ยังไม่เข้าจังหวะกับเราอะ
เอาเอาตัวที่อะไรเอาไปไป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
วิววิววิวจอก
ตามคุณเลือกแล้ว
แก๊กก็แก๊กก็ ไม่ชอบขี้หน้ามันเลยวะ
เอาว่าหมดเลยเมื่อกี้ตายนะปล่อยเฉยมันเอาจริง
ฟอร์เรนไหมฟอร์เรนไหมไอเป็นฟอร์เรนชนะเลยนะเว้ย
โอ้โห เอาเร็วเลยเลยเอาเอาที่ไหวที่ไหวไม่ตายไม่ตายเอาเอาเอาเดียว
บายเนี่ย
ได้บอกอย่ารีบปล่อยก็บอก
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
บายดีกว่าบายดีกว่า เชื่อบ้านในมิซึกายะโทชิโร่
อี
เย้เย้
จริง ฟังไปเลยว่าหมดตายแค่ตอนนี้เฉย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ฟลิมนะกูกดตอนเกมยาวเลยบอกเลย
ริมเหรอเฮ้ยทำไมตีตีเหมือนคอมเก่าเลยวะ ตีเหมือนตีเก่าละตีที่เจอเมื่อกี้ วันเดอร์มาอีกตัวนี่ใช่เลยนะ บอกตรง
เฮ้ยมึงดักเฮ้ยมึงดักมันดักเรามันดักเรามันดักเรา
ดักเราก็มาดิ แต่ตามเมื่อกี้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่ตามเมื่อกี้วันเดอร์มัน วันเดอร์มัน
มันไม่ได้เก่งหรอก
มันมันออฟเรามันไปแจกจนวันเดอร์เกิดเลยเว้ย
ไปเข้ามา เฮ้ยกู
เจ๊เตึงตึง
มันมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เก่งครับควายหมดเลย
รอเรียกออฟเลน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ยังไงเดี๋ยวจะเล่นใหญ่จะเล่นอะไร
แล้วเรียกออฟเลนเหรอ จีเนียสจริงๆ
มันมันไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งหรอก รอรอรอไอ้ที่อยู่
รอเรียกออฟเลน
ดูอ่ะ ดูไว้ดูไว้ ใครใครมีดวงฝั่งนั้นก็กลัวหมดแล้ว
เหลืออีกสิบวินาที
พี่ครับดวงผมตัวพี่ครับดวงตัว
รอเรียกออฟเลน
เห็นแค่แค่แบบว่าแค่สลิมกับกับจ่ายแล้วก็ก็พี่พี่แล้วก็พี่พี่แล้วขอโทษเขาก็เขาก็ไหว้แล้ว
รอเรียว ออฟเลน
เขาเขากลัวบารมีดวง
บารมีด้วง
แต่ว่าพี่พี่ด้วยครับพี่ด้วยครับผมขอโทษพี่ด้วยครับผมขอโทษ
โอเคครับก็ดูแล้วอยู่กันในเกมแล้วอยู่กับป่านิวนะครับผมกับโลมของเรา
ทำดาวทำดาวกูไม่ต้องพูดเก่งแล้วเก่งแล้ว
รู้อะจัด คนดูอะไรของมึงวะมาบ่นต้องบอกไว้ก่อนว่า
คือแบบว่าเกิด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 มาผมผมก็ลองผมก็ว่าไอ้ตัวติดไอ้ตัวติดคือคนอื่นเขาเกิดมาแล้วแววแววเกิดมาต้องเป็นเกิด
ผม อ่า ต้องบอกว่าผมอัดคลิปแบบเรียวๆนะครับผม
มันไม่ มันไม่อยู่อยู่ในกระแสเลือดนะครับ
เล่นไปด้วยพากไปด้วยนะ ก็จะไม่มี ลูกตาเออจะไม่มีประสิทธิภาพในการโฟกัสเกมมากนักนะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน
คือแบบว่า ผมเกิดมาผมก็ลองไอ้ตัวติดไอ้ตัวติดแล้วมันแบบเกิดมามันอยู่ในกระแสเลือดแล้ว
จริง
ผมผมเกิดมาผมไม่ใช่ผมมีพรสวรรค์แล้ว
เราเรียกออฟเลนเหรอ
แล้วแบบคือไปอัปเดต
อืมเราเรียกออฟเลนกับไบออฟเลน
นี่เกือบเกือบเกือบไหวเกือบไหว
ไม่ไหวแล้วแก๊กลงตายวะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว สวนก่อนตาย
โอ้โห มันถ้ามันไม่สองก่อนนะสวนตายสองหนึ่งแล้วก็สองเมื่อกี้ทัน แต่น่าจะตายเพราะว่าโดนแก๊กทุบพื้นอันนี้ไม่ได้เลยเลย
ในคิดว่าเขาจะฉากกระเป้าแบบเนี้ยผมว่าจะช้าแล้วครับคนดู
อืม จริงจริงจริงเราไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วครับเราเล่นเรียวๆครับผม ตายคือตายแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ
ไม้ด้วย
เข้าใจ
ในคลิปที่เราเห็นว่า เมื่อกี้เห็นว่ามีไม่กล้าคิด
เราไม่เคยปกปิดความผิดพลาดของ
จัดฉากนะ
ของการเล่นอยู่แล้วครับ สไตล์การเล่นแต่ละคนมันต้องมีการผิดพลาด
เอ๊ะรอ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 เรือไปรอเรือมา
ขนาดโปรลีกยังมีคำว่าแพ้ ผู้เล่นธรรมดาอย่างเรามันก็แพ้เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ย ของจริงของจริง
เจ๊ตึงว่ะตึงว่ะคมบัดใจ ตรงนี้แหละ
เนี่ยอยู่แบบตรงเนี้ย
น่าจะได้เดี๋ยวลองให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 ้
ของจริงของ
แต่เมื่อกี้ไม่คิดว่าแก๊กจะลงนะนะไม่ได้ดูแมป
เรียบร้อยเฮ้ยเนี่ยไอ้โอ้โหของจริงครับ
ไม่ได้ดูมินิแมป
ไปเลย
จัดไปมังกรปะ ขึ้นไปเอามังกรปะ
ก็นี่ไง เรือมังกรนี่แหละ โอ้ตีตั้งนาน
ตีตั้งนาน อุบลน่าจะคุ้มอยู่นะ
เหี้ยอะไรลงหมดเลยอะไรก็
สวยสวยสวยรอเลี้ยวขึ้นรอเลี้ยวขึ้น เอ้ยแต่มันไม่ยอมเปิดอันติทำไมไม่ยอมเปิดติ
มันย้อนอะไรกันนะ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วอ่าตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เออแบบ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 
ออกนอกวงแล้ว ย่ำกำม่อมครับจังหวะนี้ด้วงน้อยคอยใจ
ไอ้เหี้ยไม่มีบริการโอ้
ดาร์กวะดาร์กวะ ดาร์กหรือฟ้าดาร์กหรือฟ้าวางงี้ดีกว่าไอ้ดักฟ้าดีกว่าตัวอะไรฟ้ามาหยาน นั่นมันน่าจะมาตีฟ้านะ จาก การดูรูปเกมแล้วหยานนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ด้วย
สวย
จะลาได้ปะ โอ้โหไม่ทันจบเลย
หลบยังไงครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ กลับไปทำเรียนต่อดีกว่า
ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ในกระแสเลือดนะไอ้คำว่า assassin เนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เล่นกับมันได้แค่นี้เราเรียว พี่แกรวยกับผม เขารวยฮะ โอ้โหรวยครับรวยรวยแล้วห้าวจัด รวยครับเราเรียกเขารวยกว่าเราอะ อาวีมันเป็นเรื่องของการเงินครับ
นี่
ยึดเค
เอาเรื่องการเงินได้ในทุนเนี่ย ใครใครเขาใครเขานะเห็นเห็นคุณมาเล่นเกมอาวีวะ
ใช่ใช่ใช่
อัดตัว
ใช่ใช่ ปวดฟันว่ะ
โจมตีป้อมศัตรู
เขาบอกให้กินเกลือแก้ปวดฟันจริงปะ
เออ
เขาบอก
คำว่า assassin มันอยู่ในกระแสเลือด
เขาบอกให้กินเกลือมันแก้ปวดฟันจริงปะ หาคนดูคอมเมนต์หน่อยดิเขาบอกว่ากินเกลือมันแก้ปวดฟันจริงไหม
สรุป stream หรือไม่ stream เนี่ย
ไม่ได้ตีมแต่อัดคลิปไง
อ่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อะไร ช่วงนี้ไม่มีเวลา stream หรอก
ถามว่า
ส่งออกไป
ช่วงนี้งานเยอะ
เอได้ได้ตอนเนี้ย กูให้หมด
งานเยอะช่วงเนี้ยมันมีวงนะน่าจะพรุ่งนี้ปะ
มึงรู้ไหมไอ้พวก
誰よりも先に
มันรู้พิเศษเหรอ
俺がこの手で
พระเอกเอง
ไปไหนละ ไปแล้วมั้ง
โอ้โห เกี่ยมาอยู่สักคุ้มเลย
しょうがねえな、下がって。
เราเซนส์ไม่ค่อยดี ย่ำกระหม่อมเอ้ยเอาปะปะ
ยำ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 
เอาดีส่วนปะ ตัวเดียว ส่วนนี่รออะไร สักแค่ไหนกันเชียว
เย้ สักแค่ไหนกันเชียว
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แก๊กมันลงมาลุมมาลุมผมกับล้อเลี้ยวไง
อ๋อเมื่อกี้เรียกมาแล้วไม่ได้
ตอนนี้เราเอาด้วงไปลุมบ้างไง
เออ
เอาคืนเอาคืน
แค้นนี้ต้องชำระ
全てを捨てて
จริงจริง
守らなければならないものが。
บอกแล้วเขาเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นเราก็แบบพี่ครับตกพี่รองผมขอโทษพี่รอง
Enjoy ครับผม
ผมบอกแล้วเขาเขาเขาเห็นเราก็แบบพี่รองขอโทษพี่รองอะไรเงี้ย
หวัดดีหาฟู
氷結して全ての機能を停止させ
วัยรุ่นจะดี หาฟู วัยรุ่นไฟเอ็มดิ ทำไมมันต้องหาฟูอ่ะ สวัสดีหาฟู
ไหนไหนบอกไม่รับกระแสไง
หาฟู หาฟู
เอาไอ้คิดอีกไอ้ตอน
เอ็มเคลียร์กลางเองเด้อ ไม่ได้ขึ้นไปแล้วนะ สงสัยต้องเคลียร์ล่าง
ถอยมาด้วย
全ての空が俺の支配下だ。
ยางนี่ที่เพื่อนเลย
แล้วเลือกกลางวงแบบตึงๆ
ของเราถูกโจมตี
蒼天目指せ
แค่ตีขาแค่ตีขาตายครับลุง
โอ้ยอีที่กลางวงไม่เลิกเว้ยเฮ้ย วงหมดช้าจังวะกี่วีวะวงมันอะ วงมันกี่วีอะ
ไอ้เหี้ยเจ๊ปัญญาอ่อน บอกช่วยจะไปหาโหลดการเล่นนะ อาโอ วีเนี่ย มึงลงกันเลยปะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเราเรียกมันจะเก็บข้าพเจ้าแบบง่ายมากเลยตอนนี้แบบมันแรงมาก
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
มันลำแรงมากตอนนี้
一旦戻るぞ。
จำจ้า
Your team has destroyed
โอ้ยคิกซี่ตีป้อมว่ะ เฮ้ยหยานคามาโดะทันจิโร่สักทีไหมอ่าสวนไหมสวนไหม
เฮ้ยรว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 ยเฮ้ยไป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 ถอยถอยถอยเฮ้ยเขาไม่ช่วยคนเมียตีครับ
สวนไหมสวนไหมอ่ะ <laughs> เอ้ยสลับกับแครี่ดีกว่า สม
俺のすべきことは
ทีมสลับ
肉親で刀を振ること
สอรอสอรอ ความจริงก็เขียนแค่สระกับบอใบไม้มันก็เป็นคำว่าสลับแล้วนะทำไมเราไม่เขียนวะ เขียนแค่สอรอพอตัวย่อ คนไทยชอบใช้ตัวย่ออย่างอบตอะไรเงี้ยแม่งชอบใช้คำย่อกันไม่รู้เป็นโรคอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
守らなければなら
อ๋อ อยู่ดีก็อยู่ดีก็มาเอามาต่อนะเก่งๆเออพี่แกพี่แกไม่โชว์ทำ
คนไทยชอบใช้คำย่อ
ง่ายป่ะกูอยากอะไรแกแกไม่ได้เกียร์หรอกกูรู้ไง
จริงๆนะไม่ทำไมคนไทยชอบใช้คำย่อไม่รู้
เออพี่แกโอ้ยแก
しょうがねえな、下がってろ。
พี่แก เดล่าครับตับ
เฮ้ยตึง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 ถอยนะถอยนะมันสามแล้วนะ
氷結して全ての機能を停止させる。
ทะเลาะกัน
เวทครับเวทสลิมลงกลางนะ
เดล่า
しょうがねえな、下がってろ。
เฮ้ยเลนล่างจังหวะนี้ดวงน้อยคอยใจบินแต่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 
กูถึงใจไว้ ต้องฆ่าน้อง
容赦はしねえぞ。
ไบออฟเลนเราก็ไม่ทำอะไรแล้วทำเลนอย่างเดียว เขาไฟกันเราไม่สนเราทำเลน ทำเลนเพื่อที่จะตีป้อม
ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกมันไม่ได้เก็บเหี้ยมันเก็บตายเอาไปเฉย
โอลิมไม่ตายวะ น้องลิมไม่ตายฮะ น่าจะได้บนนะ
誰よりも先に
โซซะโซเซ
俺がこの手で倒す。
สะเบาะสะแบะเราเลี้ยวมาวะ
ตอนไปก่อน
โอ้สแต็กล้อเลี้ยวมันลอยตาม สแต็กล้อเลี้ยวมันลอยตามอ่ะ
เอาเรื่อง
แต่ก็คุ้มอยู่ได้ป้อมได้คนตายแลกกันไป เป็นอะไรที่คุ้มค่า ฮ่า
โดนโดนไหนได้
ตรงพุ่มนั้นตัวหนึ่งนั่นนะตรงพุ่มฟ้าตรงนั้นนะตัวอะไรปะ
เห็นละลูกเนี่ยเราตีอยู่
พุ่มบอมซัมเบ้เรียบร้อยฮะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับทำไมหมดแล้ว
เจ็ดเคสลิมไม่มีฟิกนะมันฟิกไปแล้ว แต่ใกล้จะคูลดาวน์เสร็จแล้วเหลือประมาณหกสิบวิ
เกิดถ้าเกิดมีเรื่องก็อยากบ้าอยู่
เชดเค ป่าเขาน่าจะไปตามเก็บ object ปะ
しょうがねえ。一旦戻るぞ。
หรือไม่ก็ไปตามเก็บฟ้าเก็บแดง
ว่ามาเรา มาเรามังกรมามังกรใช่ดิ
ล่างเราโดนว่ะ ซุ่มซ้ำซ้ำ เฮ้ยเราเลี้ยวป่ะเราเลี้ยวไม่เราเลี้ยวเราเลี้ยวเราเลี้ยว
ป้องกัน
แต่กูบอกมังกรไม่ไม่
ไวโอเลต
รอกัน
ไม่ไม่เหมือนที่กูคิดเลย
จังหวะนี้ต้องรอ ทำได้แต่คำว่ารอมันน่าจะมาตีนกแล้วเราสแต็กเข้าไปมับ
しょうがねえな。下が頂点目指せ。
ฟันฟันตีตีฟันฟันฟันโอ้โหเราพลาดแล้วอยู่เราอยู่ในวงมันเราพลาดละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พลาดอย่างหนักเลยอยู่ในวงมัน เราพลาดละ แต่ skill หนึ่งแล้วก็เดินออกก่อนแล้วค่อยให้พอมันนั้นตีเสร็จแล้วค่อยเดินเข้าไปใหม่ พลาดละคิดได้ตอนเราตายไปแล้ว
เนี่ย
น่าเศร้าจริงๆเลย
มีดาแต่ลืม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไอ้กูมีดาแต่ลืมไป
เราพลาดแล้วเมื่อกี้เราพลาดเอ้ยได้กลางนะ ได้ปะได้ดีได้ดีได้กลางได้กลาง ถ้ามีคนตี แต่ไม่มีคนตีก็เลยไม่ได้ เราพลาดแล้วเราเรียกมันได้ฟอสการ์ดแล้วเราพลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดหนักๆเลย
しょうがねえな。
เราพลาดแล้วล้อเลี้ยวมันได้ฟอสการ์ดแล้วมันได้เลือดเพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
一旦戻るぞ。
ไหนวะ อีกหกร้อย
ไอ้เหี้ยไม่รู้เนี่ยเป็นอะไรจังวะ
ออกทอยคุ้มมากนะเกมนี้ แต่เราเรียกมันเป็น true damage นี่ว่ะ
เอ้ยเราเรียกอีกรอบละเชื่อใจเชื่อใจ
全てを捨てても
โอ้โหตัวมัน
守らなければならないものがある。
late late ทั้งนั้นเลยนี่ว่ะ late
เก็บทั้งทั้ง
late เกมเราจะแพ้มันไหมนี่
เกมต้นเกมไปเนี่ย ใจเย็น
ฟอสการ์ดล้อเลี้ยวมันได้ฟอสการ์ดแล้ว ทันจิโร่มันได้มุรามาสะละ โอ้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 
こうなることは分かってたはずだろう。
โอ้เต็มกราฟ เรื่องมันมีตีนะ เรามันตีใส่นะ
全ての空が俺の
วางแล้ว
ฟ้าบฟ้าบแล้วก็ตีไปนัวๆฮะ
支配下だ。
แถวนี้แหละมั้ง
อ๋อลงช่วยกินเตีย
มา หลบ อันติลูเมีย
รอด
ดันบนให้อยู่ฮะวัยรุ่นมันน่าจะมีตัวแยกมาบน
ไอ้สลิมไอ้สลิมมาช่วยแล้ว
โอ้โหล้อเลี้ยวแม่งโคตรแรง
ปิดแล้วไอ้ปิดแล้ว
大グレン
โอ้แม่งแรงจริง แรงจัดอะ ล้อเลี้ยวแม่งแรงจัด และถึกด้วยเพราะว่ามันมีฟอร์สการ์ด มันก็เลยถึกสงสัยต้องออกจากเกาะมาแล้วว่ะ มอร์นิ่งสตาร์แล้วกันความจริงอยากได้มูรามาสะมาเล่นก่อนนะแต่ว่ามันไหนๆก็ออกแล้วก็ออกแม่ง มอร์นิ่งเลยแล้วกัน อาร์ วี มัน อาร์ วี โอ้ยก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 
แบบ
คิกซี่มันโดนบัฟมาจริงปะ
ดู แต่แต่แต่
บัฟแรงน่ะเอ้ยมาน้ำหมดมาน้ำหมด มาน้ำหมดมาน้ำหมดแล้ว เหลืออีกชุดนึงอะ
เชื่อมัน
หมดแล้วหมดจริงหมดจริงหมดแล้วหมดแล้วมันวิ่งไปหาเราเลี้ยวมันวิ่งไปหาเราเลี้ยวระวังนะ
เชื่อมัน
น่าจะพุ่มนั้น
หรือกาล่า
เสียเคตึง
โอ้ยเจอเจอใครเจอเรื่องพี่ดองพี่ดองพี่ดองอะไรเงี้ย
ไอเราเรียกมันเอาใหญ่เลย
เกาะเข้าตัวเข้าเข้า เอ้ยเราเรียกมันเหินเจอว่ะ
เรียกมันเอาใหญ่เลยอะ ไปเอาสลิมดีกว่า ไม่เอาไม่เอามันอยู่ในวงไม่เอาไม่เอา มันล้ำจัดเลยอยู่ในวงอะ
誰よりも先に俺がこの手で倒す。
มันมันมันไม่เอา
มันอยู่ในวงแล้วมันล้ำจัด
しょうがねえな、下がってろ。
ไม่น่าไม่เล่นเล่นกับเราเรียกไม่ได้ไม่แข่ง
โดนเราเรียกปิดว่ะตาย ทรงนี้
ไม่ตายไม่ตายแล้วจะโดนไอ้ลูกปูใคร
โอ้โห
Have been
จะแดชสกิลหนึ่งไปข้างหลังแก๊กแต่ติด มันดึง ดีจริงๆไหวอยู่มั้งทันจิโร่สวย
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตึงอ่ะไม่ได้ตึงอ่ะไม่ได้ขึ้นเขาเซียวอย่างแล้ว
เจ๊เค ตายไปหกตัวแล้วนี่เกมนี้เออไม่เป็นไรหรอกออฟเลน
ผมผมบอกว่าว่าว่า assassin อยู่ในกระแสเลือด
เอ็กซ์ซินอยู่ในกระแสเลือด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออไล่สุดเลยไล่สลิมสุดเลยเมื่อกี้ไล่ไปนู่น
ผมบอกเลยนะว่าไอ้คำ assassin อ่ะมันอยู่ในกระแสเลือด
เย้เย้ เดี๋ยวจะกลับไปเล่นเซตเก่าแล้วที่มันออกเซตเอ่อรองเท้าตีไวเซตสติง น่าจะคุ้มอยู่ ไม่รู้อะไรเล่นแต่แล้วแต่จะเล่นวะ ไบมันออกอะไรมันก็แรงอะ ถ้ามีของ
全ての空が俺の支配下だ。
เหมือนย้อนแหละ
しょうがねえな、下がって。
แล้วมันเป็นตัวรับไฟได้ด้วยไง เป็นตัวทะลวงไฟ เพราะนี้ถ้าคนเล่นเป็นตัวมันก็ไม่ได้เล่นยากเลย
氷結して全ての機能を停止。
ไม่ต้องลง detail กับตัวละครเยอะ
มามา
しょうがねえな、下がって。
แต่ถ้าลง detail กับตัวละครเยอะมันก็จะแบบเจาะลึกมากกว่าเดิมมันก็จะเล่น
เอ๊ะเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
ช่ำกว่าเดิม
行くぞ。
แล้วแต่คนเล่นเอาจริง แล้วแต่คนชอบ
しょうがねえな、下がって。
มันติแล้วเราเรียกอันติแล้ว เราเรียวอันตีแล้ว
俺のすべきことは
เดี๋ยวเอาผมไปนะ
憎しみで刀を振ることじゃねえ。
เราเรียวอันตีแล้วนะอันตีมันกีวีว่ะ
ประมาณสิบกว่าวิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลำจัด รีบจบดีกว่าไหม โดนดึงไหม
こうなることは分かってたはずだろ。
แค่นี้นะ
เราเรียกมันรออันตีอยู่นะ เราต้องเล่นจังหวะเดินเข้าไปแล้วก็เดินออกอะ
เป็นคนรอดตีผม
เอาฟ้าปะ ตัดฟ้าตัดฟ้า โอ้โห เต็มคาราเบล
ยังไม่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 กดตีนะ
มันติดแล้ว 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 แล้วหายกันอย่างร่องรวดเร็ว เราเล่นจังหวะสอง
誰よりも先に
จังหวะนี้แหละ
俺がこの童貞にいたぜ、氷輪丸。
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันหมดนะ
ได้แค่ลูเมียว
You have defeated an enemy.
อืมรอเรียกรองเท้าสองคู่ เราจะขึ้นบ้านมันไม่ได้เพราะว่ามันมีรอเลี้ยวเนี่ยมันค้ำมันค้ำไฟได้อยู่ มันมันค้ำไฟพร้อมกับสร้าง damage ได้โคตรจะมหาศาลเลยดิ ทำไงกับมันดีวะ มีทางเดียวต้องฆ่ามันก่อนหรือไม่ก็ต้องโยกโยกเลนข้างไปเรื่อยจนกว่ามันจะแตกสักเลนแล้วก็เอา dark อะมั้ง ที่คิดได้มีมีแค่วิธีสองวิธีนี้แหละตอนเนี้ย เพราะว่าปล่อย late กว่านี้สลิมมันก็จะแรงหยานก็จะลำลำคู่กับลอเลี้ยว มันก็จะค้ำไฟได้เยอะกว่าเดิม ทีมเราก็จะตายกันไวเพราะว่าไวโอก็จะยิงก็ไม่เข้า
しょうがねえな。
แต่คิกซี่ก็น่าจะตัดเลือดได้อยู่
一旦戻るぞ。
เทนน่าจะรับให้ได้อยู่ พอสมควรแต่มันจะมี ซี ซี ลูเมียกับ ซี ซี แก๊กที่มันมีปัญหากับเราตอนเราจะเล่นนะดิ เพราะฉะนั้น
よし、
ต้องฆ่า
いいぞ。
มันก่อน หรือไม่ก็ต้องตัดสลิมหรือไม่ก็ลูเมียทิ้งกันก็ได้คิดกัน ปิดอยู่เนี่ยเอาปะไปไหนแล้ววะริมริมแก๊ก
行くぞ。
โอเค เอ้าเอ้ยรับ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 
Double kill.
โอ้โหได้ทันจิโร่อยู่ โดนซีซีลูเมียว่าแล้ว
Enemy. Enemy double kill.
ว่าแล้ว ว่าต้องเป็นไปตามที่คิด
ระวัง Dark Slayer ให้
ยกทีมีตายปะ คิกซี่อะ
ถอย
แต่รอเลี้ยวตายนะ โอ้ พระเจ้า พระเจ้าช่วยด้วยบทที อะไรวะเนี่ย เราจะไหวไหม
しょうがねえな。
ก็ว่าอยู่
一旦戻るぞ。
Discord หลุดนี่เอง ได้ยินปะ
ได้ยิน
เออ Discord หลุดเมื่อกี้ และหลุด
เออตรงนั้นไบโอด้วยแหละใช่
แล้วหลุดอย่างบ่อยเลย เอ้ยดันกลางเออไม่ไม่ไฟใหญ่นะไม่ไฟใหญ่นะดึงไฟเฉยๆเดี๋ยวดันกลางไว้ก่อน
よし、いいぞ。
An ally has been defeated.
ดึงกลางดึงไฟดึงไฟไว้ เอาวะ
しょうがねえな。下がって。
ได้แค่นี้โอ้โหโดนซีซีอ่ะ ไม่ได้เล่นเพราะซีซีเลย
You have been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้
ไม่ได้เล่นเพราะซีซีอ่ะทำไง ได้ปะ อีกนิดนึงโอ้โหนิดเดียว
An ally has been defeated.
ไม่ได้เล่นเพราะซีซีป่ะ
ตามมันเยอะเนี่ยตีต่อไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
เราทำไงกันดีทุกคนแก้เกมเร็วแก้เกมเร็วแก้เกม
แล้วก็ฝั่งว่าให้ฉันที่ไปวาง
แก้เกมเร็วเราเสียเปรียบแล้วนะเว้ยตอนนี้ถึงสกอร์เราจะนำก็เถอะ แก้เกมเร็วแก้เกม ไอ้ลิมแม่งแรงแล้ว โอ้โห โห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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แก้เกมแก้เกม
แก้ให้ได้
Your tower has been destroyed.
一旦戻るぞ。
แก้ยาก
แม่งเอาเราทุกเลนเลย
Your tower has been destroyed.
เอาไปว่ามาเคลียร์ dark ก่อนแล้วกัน ไปรอเลี้ยวมันก่อน
Enemy ultimate.
โอ้ไปเล่นกับรอเลี้ยวทำไมวะ โอ้หยาน
容赦はしないぞ。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้หยานไม่ตาย
Enemy ultimate. Bloodbath. Enemy onslaught.
รอเลี้ยวหมดขื่อเลย
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
โดนรอเลี้ยวลำกันหมดขื่อเลย
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ดูแม่งลำ เออ ลำ ลำ นี่มันไม่มีบัฟฝาเนี่ยแพ้อีกแล้ว
พอ
ไม่หรอกความจริงอะเราต้องจบตั้งแต่สิบห้านาที ตั้งแต่สิบสี่ สิบห้านาทีแล้ว แต่มันยื้อกันนะจบไม่ได้เพราะอีรอเลี้ยวตัวเดียวเลย
มึงรอเจมาชั่วโมงกว่านะมาอีกเหรอ
จบไม่ได้เพราะเราเลี้ยวจริงๆเลยตัวเดียวเลย เออที่สี่ damage ยี่สิบหก damage เยอะสุดเลยนี่หว่า แต่เข้าร่วม teamfight น้อยไปหน่อย
แล้วก็ ก็เปลี่ยนห้องห้องนี้ไม่มีดาวละห้องนี้มันมีดาวละ
โอเคก็ดูว่าเจอกันคลิปหน้าจึก